หลังจากที่เราสอนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็จะมีการสั่งการบ้านอะไรต่างๆเนาะคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเราจะเป็นการรวมเรื่องทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับการสั่งการบ้านนะครับผมโดยเราจะยกการตรวจการบ้านเอาไว้อีกคลิปหนึ่งนะครับเพื่อไม่ให้มันยาวจนเกินไป ตอนนี้เราก็อยู่กับหน้าสั่งการบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโดยตัวการบ้านเนี่ยจะอยู่ในห้องย่อยที่ชื่อว่า General นะครับผมและนะครับจะอยู่ในแถบด้านบนนะครับของห้องย่อย General ห้องเดียวเท่านั้นเลยนะครับผมตัว Assignment นะครับ เมื่อเราเข้ามาที่ตัวการบ้านแล้วเนี่ยเราก็จะเจอกับปุ่มนะครับปุ่ม Create อยู่ด้านล่างเลยนะครับด้านล่างตรงนี้เลยนะครับเมื่อกด Create เข้ามาแล้วนะครับเราจะมีให้โหมดให้เลือกการบ้านเนี่ยอยู่สามโหมดด้วยกันนะครับคือโหมดสั่งการบ้านนะครับ assignment ตรงตัวเลยนะครับโหมด quiz นะครับเป็นการทำ quiz ต่างๆแล้วก็สุดท้าย from existing นะครับผมเอาของเก่านะครับมาสั่งใหม่เลยครับสั่งจากเทอมที่แล้วหรือว่าสั่งจากห้องก่อนๆหน้านะครับ อันดับแรกนะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันจากตัว assignment ธรรมดาเนาะเราจะเริ่มที่ตัวนี้นะครับ assignment นะครับผมกด assignment ครับช่องแรกเลยนะครับคือใส่หัวข้อเนาะว่าใส่ชื่อนะครับว่าการบ้านนี้ชื่อว่าอะไรการบ้านหนึ่งการบ้านสองการบ้านสามว่ากันไปเนาะนะครับอันนี้เขาบังคับใส่นะครับจำเป็นต้องใส่เลย มันจะมีคำว่า add category นะครับ add category เนี่ยจะมีประโยชน์ในการฟิลเตอร์นะครับเวลาเราสั่งการบ้านไปเยอะๆนะครับเราอยากจะฟิลเตอร์อะไรต่างๆตัวเนี้ยก็จะสามารถใช้เป็นฟิลเตอร์ได้นะครับตัวถัดมานะครับผมคือ instruction เนาะเออสรุปแล้วเนี่ยเราจะสั่งนักเรียนให้ทำอะไรนะครับก็เจ้าปุ่มนี้แหละเนาะจะเป็นคำอธิบายต่างๆว่าเอ๊ะเราจะให้เขาทำอะไรกันแน่ ผมก็ลองสั่งอะไรบางอย่างไปเนาะเราบอกว่าให้สั่งนะครับดูโจทย์จากไฟล์ Word ทีนี้แล้วไฟล์ Word มาจากตรงไหนเนาะเราก็จะมีปุ่มด้านล่างนะครับตัว add resource นะครับกับบวก new นะครับบวก new นะครับที่เรามาเพิ่มไฟล์ต่างๆได้นะครับบวก new เนี่ยคือเหมือนเราสร้างไฟล์จากศูนย์เลยนะครับแต่ถ้าเกิดเราไปกด add resource นะครับตัว add resource เนี่ยมันก็จะมีนะครับทางเลือกนะครับให้เราอัปโหลดไฟล์เข้าไปนะครับไม่ว่าจะเป็นจาก OneDrive นะครับผมใส่มาเป็นลิงก์นะครับมีตัว Class Notebook ด้วยเผื่อใครบางคนเนี่ยเขาส่งมาเป็นตัวไฟล์ Notebook เนาะนะครับอันนี้เผื่อใครสอนนะครับตัว Microbit อะไรต่างๆก็มีตัว Make Code ให้สั่งด้วยเหมือนกันนะครับอันนี้โน้ตเอาไว้นิดนึงนะครับว่าหากของใครไม่ขึ้นเนี่ยนะครับให้แจ้งไปที่ทางแอดมินนะครับหรือกดที่ลิงก์ด้านล่างนะครับของตัว description นะครับมันจะมีลิงก์เนาะวิธีการเปิดตัว Make Code ขึ้นมานะครับสุดท้ายอ่ะตัวอัปโหลดตรงนี้เนาะที่เราสามารถใส่ไฟล์เข้าไปได้นะครับแต่สมมุติถ้าเกิดเราไม่มีไฟล์เลยตั้งแต่แรกนะครับเราสามารถกดบวก new ตรงนี้นะครับสร้างไฟล์ Word ขึ้นมาใหม่ก็ได้เนาะเรามาตั้งไฟล์ Word ขึ้นมาใหม่เลยผมตั้งชื่อว่า homework สี่โจทย์ นะครับ กดสร้าง นะครับ โดยเริ่มแรกนะครับ ไฟล์ตัวเนี้ยค่าเริ่มต้นของมันเนี่ยนักเรียนจะสามารถเปิดดูได้แต่แก้ไขไม่ได้นะครับ เราสามารถกดคลิกเข้าไปนะครับทำเป็น template เป็นโจทย์ก๊อปอะไรมาวางอะไรก็ได้เลยนะครับ อันเนี้ยเด็กๆเขาจะแก้ไขไม่ได้ เราแก้ไขได้คนเดียวอ่าเราก็แก้เสร็จแล้วเราก็ปิด close ไปได้เลย นะครับผม จากนั้นเนี่ยเราลองไปสร้างไฟล์ PowerPoint ให้เด็กๆกันนะครับ เรากดบวก new เหมือนเดิมแล้วกันนะครับ ไปกดตัว PowerPoint นะครับผมทำเหมือนเดิมเลย นะทำเหมือนเดิมเลยนะ homework สี่ answer sheet กด done นะครับ แล้วมันก็ขึ้นเหมือนเดิมอีกแหละนะครับ ว่านักเรียนแก้ไขไม่ได้นะครับ จนกว่าเราจะไปกดตรงจุดสามจุดตรงนี้นะครับ เพื่อแก้ไขมันนะครับ แล้วบอกว่าอ่ะ นักเรียนนะครับสามารถแก้ไขของเขาได้อ่ะมันก็จะกลายเป็นตัว answer sheet ให้นักเรียนนะครับ โดยมันจะ copy ตัวเองไปให้นักเรียนทุกๆคนเลยนะครับผม โอเค หลังจากนั้นนะครับ เราก็สามารถมาใส่คะแนนได้นะครับ ว่า เอ๊ะ คะแนนการบ้านนี้เท่าไหร่ สมมติผม สิบ คะแนนนะครับ หรือท่านไหนเนี่ย หากมีเกณฑ์ต่างๆ เป็น rubric นะครับ สามารถกดคลิกที่ rubric นะครับ จากนั้นเนี่ยสามารถกดเพิ่มนะครับ rubric ได้นะครับ หรือว่าผมใส่อันนี้เลยเป็นตัว creativity เนาะ ลองกดเข้าไปดูนะครับ ว่าเป็นยังไง อ่า อันนี้ผมก็สร้างเอาไว้แล้วเนาะ เป็นเรื่องของ creative นะครับ ความตรงเวลาความสร้างสรรค์ต่างๆนะครับ จากนั้นกด attach ไปได้เลย โอเค จากนั้นนะครับผมเขาถามเราว่า เอ๊ะ แล้วคุณจะสั่งใคร อ่า เพราะว่าตัว Microsoft Teams เนี่ยเรารู้ว่าคุณครูหลายท่านนะครับ ไม่ได้สอนแค่ห้องเดียว โดยค่าเริ่มต้นเนี่ยเขาก็จะสั่งเฉพาะห้องนั้นๆนะครับผม ถ้าเกิดเรามีสอนหลายห้อง เราสามารถจิ้มเข้าไปนะครับ แล้วติ๊กเลือกหลายห้องได้ อ่า สมมุติว่าการบ้านนี้ไปสั่งให้ Algebra อีกห้องหนึ่งเนาะ ก็สามารถติ๊กเลือกได้ หรือนะครับ หรือว่าเราจะเลือกสั่งเป็นรายบุคคลเลยก็ได้นะครับ ในอนาคตเนี่ยอาจจะมีการบ้านกลุ่มนะครับ เป็นฟีเจอร์ใหม่เพิ่มเข้ามาด้วย นะครับ นอกจากนี้นะครับ ปุ่มนี้ ปุ่มนี้มีคำถามที่ว่า เอ๊ะ แล้วเด็กที่เข้ามาทีหลังล่ะ อ่ะ สมมุติเราเริ่มคลาสไปแล้วหนึ่งสัปดาห์เนาะ แต่ว่ามีเด็กตามเข้ามาทีหลัง การบ้านครั้งก่อนๆหน้าเนี่ยจะให้สั่งด้วยไหม อ่า เราสามารถกดเข้าไปแก้ได้เนาะ กดแก้ตรงนี้นะครับ ก็เลือกว่าจ้าจะให้ สั่งในอนาคตด้วยเนาะ สั่งเผื่อคนที่ตามเข้ามาทีหลังด้วย เออ นะครับผม ถัดมานะครับ อ่ะ แล้วการบ้านนี้ส่งวันไหนนะครับ ส่งวันไหนเราก็สามารถกำหนด due date ไว้ได้เลยนะครับ เช่นเราบอกว่าส่งวัน วันพุธ อ่า วันพฤหัสแล้วกันเนาะ พฤหัสที่ สิบสาม นะครับ ตอนกี่โมงดี นะครับ ตอน สี่โมงนะครับ จากนั้นเขามีคำถามอีกแล้วนะครับ ว่า อ่า แล้วคนส่งสายจะให้ส่งไหม เออ เราตั้งค่าได้เหมือนกันเนาะ เรากด edit เข้าไปนะครับ เราสามารถกำหนดได้เลยนะครับ กำหนดได้หลายอย่างมากเลยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ คุณจะสั่งเลยไหม อ่า บางทีคุณครูเขาสั่งล่วงหน้าได้เหมือนกันเนาะ สั่งเสร็จวันนี้นะครับ ให้มันขึ้นแสดงผลนะครับ ให้นักเรียนเห็นการบ้านเนี่ย อาจจะเป็นสัปดาห์หน้านะครับ หรือเดือนหน้าก็ได้เนาะ เราตั้งเวลาไว้ได้นะครับ แล้วเราสามารถตั้ง close date ได้ด้วย เออ close date นะครับ ตัว close date นะครับ มันคือ ส่งสายเนี่ยส่งได้นะ แต่ว่าเราบอกว่าส่งวันศุกร์นะ ส่งวันเสาร์เนี่ยเรียกว่าสาย แต่ว่าถ้าเกิดส่งวันจันทร์เนี่ยปุ่มส่งจะกดไม่ได้แล้วนะครับ อันนี้คือปิดรับแล้วไม่ส่งไม่เอาแล้ว เออ อันนี้เราสามารถตั้งค่าได้เช่นกันนะครับผม อันนี้ผมก็ไม่ต้องตั้งเนาะ เอาแค่แบบนี้แหละนะครับ เอาพื้นฐานก่อนนะครับ ข้างล่างนะครับ ข้างล่างเขาถามว่า เอ๊ะ แล้ว แล้วเราจะให้การบ้านอันเนี้ยไปขึ้นเตือนนะครับ ในตาราง ตารางสอนนักเรียนหรือเปล่า เออ มันไปรวมกับในตารางสอนได้เลยเนาะ เราเอาลองกดไปดูนิดนึงแล้วกันนะครับ ผมเอาเป็น student and me นะครับ ให้มันขึ้นทั้งหมดเลย ทั้งเราทั้งเรียนนะครับ หรือว่าบางคนเนี่ยบอกว่า เอ้ย เอาขึ้นเฉพาะเราพอ ก็แล้วแต่อาจารย์นะครับผม สุดท้ายนะครับเขาถามว่า เอ๊ะ แล้วจะให้เอา notification ไปเด้งที่ตรงไหนนะครับ ค่าเริ่มต้นเนี่ยก็เป็นห้อง general นะครับ เราก็เลือกได้เนาะ แต่ว่าครั้งที่ผมตั้งเอาไว้เป็น general ไปก่อนนะครับ เมื่อพร้อมแล้วเนาะ ก็กด assign ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราบอกว่า เอ้ย มันยังสร้างไม่เสร็จนะครับ ก็กด save เอาไว้ก่อนได้ แล้วมาแก้ทีหลังนะครับ แต่ตอนนี้ผมพร้อมแล้ว ผมกด assign ได้เลย เมื่อสั่งเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ มันก็จะมีเด้ง noti ด้านขวาเมื่อกี้นี้เด้งขึ้นมานะครับ เรากดไปดูที่ห้องทั่วไปของเราเนาะ มันก็จะมีนี่การบ้านของเรา homework สี่ นะครับ มาเด้งนะครับ เป็นเหมือนกับ notification ให้เราเรียบร้อยแล้วนี้เด็กๆเข้ามาในตัว PowerPoint แล้วเนี่ยเขาก็สามารถพิมพ์ได้หมดเลยเนาะพิมพ์อะไรก็ได้ลงไปนะครับ ก็เป็นฟรีอิสระเลยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องติดตั้งโปรแกรมอะไรเพิ่มเลย สามารถเปิดเข้ามาได้แก้ไขได้นะครับ ไม่ต้องเซฟด้วยเนาะเป็น auto save ให้นะครับ หากมีไฟล์นอกเหนือจากไฟล์ PowerPoint เนี่ยเขาก็สามารถกดนะครับตัวอัปโหลดได้เนาะกดอัปโหลดตัว at work ตัวนี้นะครับ หรือสร้างไฟล์ใหม่ก็กดบวก new ขึ้นมาได้เหมือนกันนะครับด้านขวาเนาะจะมีคะแนนให้เห็นเนาะแล้วก็จะมีเกณฑ์ต่างๆเนาะว่าเอออาจารย์เนี่ยจะให้คะแนนจากอะไรนะเขาก็กดดูเกณฑ์ rubric เข้ามาดูอ๋ออาจารย์ให้คะแนนแบบนี้นี่เอง ในปุ่มด้านขวามันจะมีปุ่มหนึ่งนะครับ มีประโยชน์มากๆเลยเจ้าปุ่มนี้นะครับ ปุ่มนี้เนี่ยเป็นโปรแกรมช่วยอ่านนะครับผมอันนี้ผมกระโดดข้ามมาเป็นการบ้านวิชาอื่นเนาะที่เป็นคำสั่งภาษาอังกฤษนะครับ เมื่อกดปุ่มนี้ไปแล้วนะครับผมระบบนะครับจะทำการปรับเป็นโหมดการอ่านให้นะครับมันสามารถอ่านออกเสียงให้เราฟังได้หมดเลยเนาะเรากดอ่านออกเสียงอะไรก็ได้นะครับ ไปเปิดตัวช่วยเรื่องของ grammar นะครับอ่ามี noun มี verb มี adjective อะไรต่างๆเนาะกดแปลกดอะไรก็ได้เนาะเรากดจิ้มเข้ามา ocean เนี่ยอ่ามันแปลสามภาษาให้อะไรแบบนี้เนาะภาษาไทยได้จีนได้ญี่ปุ่นได้เนาะเลือกเสียงเนี่ยปรับความลงความเร็วเสียงผู้ชายผู้หญิงได้หมดเลยนะครับผม
Oceans Group projects on bioluminescence.
กลับมาที่ homework สี่ ของเรานะครับ หากพร้อมส่งแล้วเนาะก็สามารถกด turn in นะครับ ส่งไปได้เลยนะครับ ตัวการบ้านเนี่ยเราสามารถส่งไปล่วงหน้าได้นะครับผมอาจารย์บอกว่าให้ส่งวันศุกร์วันพฤหัสเสร็จแล้วก็สามารถส่งก่อนได้นะครับ หากไม่มั่นใจเนาะหากไม่มั่นใจว่าเอ้ยอยากจะแก้ก่อนที่จะถึงมืออาจารย์ก็สามารถกด undo turn in นะครับ เอาคืนมาก่อนก็ทำได้เหมือนกันนะครับผมแล้วเมื่อถึงเวลาเนี่ยก็สามารถกด turn in ใหม่ได้นะครับ จนกว่าจะถึง due date เนี่ยสามารถส่งเข้าเข้าออกออกได้ตลอดเวลาเลยนะครับ แต่หากใครสงสัยว่าเอ๊ะถ้าเกิดเราสั่งวันพุธเด็กส่งพฤหัสแล้วเราตรวจเลย แล้วเด็กแก้ แล้วเด็กส่งใหม่เออจะเกิดอะไรขึ้นเนาะตรงเนี้ยเด็กๆเขาก็จะได้คะแนนไปนะครับผมเพียงแต่ว่าอาจารย์เนี่ยสามารถเลือกได้เนาะว่าจะตรวจงานเก่าหรือเอางานใหม่เป็นหลัก อาจารย์จะเห็นหลายเวอร์ชันเลยนะครับ อ่าทีนี้นะครับเจ้าตัวการบ้านเมื่อสักครู่ผมบอกว่าเอ๊ะมันจะไปเด้งตรงตัวหน้า calendar ของเด็กๆเนาะเมื่อเรากดตัว calendar นะครับ เราจะเห็นเลยว่าอ่าตรงนี้นะครับ อันนี้ไม่ใช่วิชาเรียนนะครับอ่าอันนี้ไม่ใช่วิชาเรียนนะครับ เป็นการบ้านที่จะต้องส่งเนาะที่จะต้องส่งอาจารย์ขึ้นเตือนมาเลยนะครับ เมื่อถึงกำหนดส่งแล้วเนี่ยอ่าอันนี้คือการบ้านที่เราเห็นเลยนะครับ มีกี่งานกี่งานมันก็จะขึ้นในตารางมาให้หมดเลย นะครับ นอกจากนี้เมื่อกี้เราดูการบ้านเนี่ยเป็นรายวิชานะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเด็กๆเขาก็จะมาดูที่ปุ่มด้านซ้ายมือปุ่มตัว assignment นะครับผมมันเป็นปุ่มหน้ารวมการบ้านของทุกวิชา เมื่อเรากดปุ่มนี้มาแล้วเนี่ย เราจะเห็นหมดเลยนะครับ ว่ามีการบ้านของวิชาไหนบ้างโอ้อันนี้ เขาเรียกว่าไม่ส่งสักอันเลยแล้วเนี่ย <laughs> นะครับผมเราก็จะมีไอคอนเนาะตัวเนี้ยเพื่อแยกให้เห็นเนาะว่าอันนี้คือฟิสิกส์นะนี่คือตัว math นะอ่ามันก็จะแยกไว้ให้เนาะมันจะเรียงตามไทม์ไลน์เอาไว้ให้ครับทุกคน ก็จะเป็นมุมมองการบ้านของเด็กๆเขาเนาะ ตัดภาพกลับมาที่ฝั่งของอาจารย์บ้างนะครับผม เมื่อกี้นี้เนี่ยเราจะสั่งไปแล้วเนาะเราเห็นแล้วว่าเอออาจารย์ต้องมานั่งคอยติ๊กไหมว่าจะให้ส่งไม่ส่งจะเอาอะไรยังไง มันติ๊กเหมือนเดิมๆทุกการบ้านเลยนะครับ ในหมวดการบ้านเนี่ยมันจะมีปุ่มตัวนี้ assignment setting นะครับ สามารถไปตั้งค่าเริ่มต้นนะครับของหลาย ๆ อย่างเอาไว้เนาะ มันจะทำให้เราประหยัดเวลาในการสั่งการบ้านได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่า default นะครับของการสั่งการบ้านปกติเนี่ยให้ส่งก่อนเที่ยงคืนอาจารย์บอกว่าไม่ให้ส่งห้าโมงทุกอันเลยนะครับ ไม่อยากเปลี่ยนที่ร้านด้วยเหนื่อยเนาะเราก็ปรากฏตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ตัว calendar เนี่ยอ่ะเราบอกว่าทุกการบ้านเนี่ยให้มันเด้งขึ้น calendar นักเรียนหมดเลยได้ไหมอ่าเราก็ปรับได้เนาะให้มันสั่งที่ห้องไหนนะครับ ผมสามารถส่งให้นักเรียนใหม่ได้ไหมนะครับอ่าอะไรแบบเนี้ยเราก็สามารถมาตั้งค่าตรงนี้ได้นะครับ ถัดมานะครับในส่วนของ assignment เนาะตัว quiz นะครับเรากด create เหมือนเดิมนะครับ จากนั้นกดที่ quiz นะครับ concept นะครับแทบจะเหมือนเดิมเลยนะครับ เพียงแต่ว่าแทนที่จะสั่งเป็น Word เป็น PowerPoint เนี่ยเราส่งไฟล์เป็นไฟล์ตัว quiz แทนละกันเนาะเราสามารถส่ง quiz ได้นะครับ เมื่อเราสร้าง quiz จากข้างนอกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยวิธีการสร้าง quiz การบ้านอย่างละเอียดเนี่ย ผมทำแยกไว้อีกอีกคลิปหนึ่งเลย เราสามารถกด new quiz นะครับ หรือเอาจาก quiz เดิมที่เราสร้างเอาไว้แล้วก็ได้เนาะ เรากดเลือกเข้ามา จากนั้นหน้าตาของมันเนี่ยก็จะเป็นเหมือนเดิมเลยที่เราเคยสั่งเมื่อสักครู่นี้นะครับ ใส่คำสั่งได้ ใส่คะแนน ใส่อะไรได้นะครับ ตัวคะแนนเนี่ยมันจะอ้างอิงมาจากตัวไฟล์ของตัว Microsoft Form เลยโดยตรงนะครับ เราก็สามารถทำทุกอย่างเหมือนเดิมได้แล้ว ในมุมมองของนักเรียนนะครับ เมื่อเขากดเข้ามานะครับ เป็นการบ้าน math เนาะ มันก็จะเจอนะครับ อะไรคล้ายๆเดิมนั่นแหละ เพียงแต่ว่าแทนที่จะเจอไฟล์ PowerPoint เขากดคลิกเป็นไฟล์ตัวนี้แทน ก็จะเป็นการทำ quiz นะครับ ภายใน Microsoft Teams โดยตรงเลย แบบนี้ โหมดสุดท้ายของอาจารย์นะครับ โหมดในการสร้างแบบ Form existing นะครับ เอาของเก่ามาเล่าใหม่ จะได้ไม่ต้องสั่งซ้ำเนาะ อ่า สมมุติว่าเราเคยสั่งไปเทอมที่แล้ว หรือว่าสัปดาห์ก่อนหน้าสั่งอีกห้องหนึ่งไปแล้วเนาะ เราก็มาเลือกได้ อ่า เราจะเอาการบ้านของวิชาฟิสิกส์ อ่า อันเก่า เราจะสั่งตัวอะไรดีอะ homework สาม อีกรอบหนึ่ง สมมุติเนาะ กด next นะครับ เป็นการ copy ของเก่ามานะครับ มันจะไปดึง resource มาเยอะมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟล์ เป็นอะไรต่างๆนะครับผม สิ่งที่เปลี่ยนไปเนี่ยนะครับ อาจจะเป็นแค่ assign to ใครนะครับ สั่งใคร ส่งวันไหนเนาะ อันนี้คือสิ่งที่เปลี่ยนไปนะครับ ในการสั่งการบ้านนะครับผมบางทีเนี่ยอาจจะมีต้องอัปเดตอะไรบางอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อเราสั่งการบ้านผิดนะครับ ให้คะแนนผิด ไม่ว่าจะมีนัดนัดส่งผิดหรืออะไรก็ตามเนี่ย เราสามารถกดจุดสามจุดเข้ามาแก้ไขนะครับผม จากนั้นเนี่ยเราสามารถเลือกเวลาใหม่ เลือกคำสั่งใหม่ อัปเดตไฟล์ แก้ไขนู่นนี่นั่น จากนั้นเนี่ยเราสามารถกดอัปเดตนะครับ แล้วมันจะไปอัปเดตให้กับทุกคนในห้องเรียนของเราได้นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับคือการสั่งการบ้านใน Microsoft Teams เดี๋ยวมาต่อกันเรื่องของการตรวจการบ้านกันครับผม